สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตนะคะ ต้องเน้นย้ำทุกครั้งนะพอทุกคนอะไรรู้ไหมเผื่อใครผ่านไปผ่านมาไง ไม่รู้ก็จะเน้นย้ำเนาะเพื่อที่ ถ้าเกิดว่าเขากำลังต้องการที่ จะเหมือนค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะแล้วพอได้ฟังอ่ะในช่วงที่เราเกริ่นอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันตรงกับสิ่งที่เขาตามหาเนาะเขาก็จะได้รับประโยชน์บางสิ่งบางอย่างเนาะเพื่อนำไปใช้กับตัวเขาเนาะแค่นี้ก็แบบมันดีมากๆแล้วอะทุกคนเนาะนุชก็เลยจะต้องเน้นย้ำมากๆเลยช่วงนี้นะคะก็ ชื่อช่องเนาะขอบคุณชีวิตเป็นช่องที่ นุชสร้างมาเนาะในตอนที่ตัวนุชเองเนาะ ได้ผ่านบททดสอบต่างๆเนาะแล้วเราพลิกตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วในวันนั้นเนาะเราบอกตัวเองว่าเราจะใช้ประสบการณ์ชีวิตที่เราได้ผ่านมานี้แหละ ออกมาเป็นกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเนาะให้เขาได้มีกำลังใจเช่นกันลุกขึ้นมาได้อีกครั้งเช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ให้เราทุกคนนะคะได้กลับมารักและเห็นคุณค่าตัวเองเนาะ เพราะว่า สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือการที่เรากลับมารักและเห็นคุณค่าตัวเองกลับมาเรียนรู้จากตัวเองเนี่ยค่ะที่มันทำให้เรา ผ่านพ้นชีวิตที่เรากำลังโหยหา <laughs> ที่เรากำลังโหยหาทุกคนที่เรากำลังหลงอ่ะ เรากำลังหลง ออกไปหาสิ่งภายนอก เพื่อที่จะมาเติมเต็มสิ่งภายในที่เราขาด อย่างเช่น เราโหยหาความรัก เนี่ยเราโหยหาความรักเนาะบางทีเราต้องยอมที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวเรา เป็นไหมบางทีเราไม่อยากทำสิ่งนั้นเลยนะ แต่เราก็ต้องทำอ่ะเพราะเราอยากได้รับคำชื่นชมอยากให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่งเราดี มีแบบนี้ไหม <laughs> เป็นมาหมดแล้วไงทุกคนเราได้เรียนรู้ไง เพราะอะไรเพราะเราอ่ะยังไม่ได้รักและก็เห็นคุณค่าในตัวเอง เราจึงออกไปหาการยอมรับคำชื่นชมจากคนอื่นซึ่ง คำชื่นชมเหล่านั้นค่ะ ต้องบอกเลยว่าเราทำเท่าไหร่อะค่ะมันก็ไม่มีวันที่จะถมเต็มเข้ามาข้างในใจเรา แต่ความรักที่มันจะทำให้เราเอ่อล้นและก็เต็มก็คือ ความรักที่เรามีกับตัวเองค่ะทุกคนย้ำความรักที่มันจะเต็มล้นมันคือความรักที่เรามีกับตัวเอง จึงเน้นย้ำทุกคนว่าให้เรากลับเข้ามาข้างในตัวเราค่ะ มีตัวเราอีกหนึ่งคนมีจิตวิญญาณภายในที่ เขารักเรามากๆเขาก็คือตัวเรานี่แหละ ถ้า เราเลือกที่จะ ออกไปหาความรักข้างนอกเราก็จะไม่เจอความรักข้างในตัวเองเพราะฉะนั้นถึงเน้นย้ำว่าวันนี้ค่ะ เราต้องเรียนรู้ที่จะกลับเข้ามาข้างในตัวเองกลับมารักตัวเองกลับเข้ามาสื่อสารกับตัวเองใช้เวลาอยู่กับตัวเองในการที่จะพูดจะคุย สังจับความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เรารู้สึกยังไงเรามีความคิดยังไงอ่ะสิ่งนี้กำลังจะต้องการสื่อสารอะไรกับเราซึ่งช่วงนี้ค่ะนุชทำงานภายในกับตัวเองเยอะมากๆค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ฝึกสติอยู่กับปัจจุบันรู้เนื้อรู้ตัวเท่าทัน ความคิด อารมณ์จิตใจ การกระทำต่างๆที่เราทำออกไปในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน และนุชก็ใช้ในเรื่องของศิลปะ เข้ามา ในการ เยียวยาจิตใจในการที่จะ ค้นหาศักยภาพในความคิดสร้างสรรค์ต่างๆอย่างที่นุชเน้นย้ำว่าศิลปะ มันให้ความเป็นอิสระกับเรา มันทำให้เราไม่ต้องติดกรอบเนาะจากที่เราติดกรอบ การใช้ชีวิตสังคมความเชื่อการหล่อหลอมที่มันเป็นเราในทุกวันนี้ มันถูกตีกรอบมันอยู่ในกรอบมาตลอดอะแต่การที่เราใช้ศิลปะในการที่เราให้มือคู่นี้ของเราค่ะได้ขีดเขียน ตามความรู้สึกข้างในเนาะ มันเป็นการค่อยๆพาตัวเองออกนอกกรอบเนาะจากที่เราอยู่ในกรอบมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะต้องบอกว่า ในการที่เราจะเชื่อมโยงกับตัวตนข้างในอ่ะมันมีหลายศาสตร์มากๆอาจจะใช้เสียงเพลงเสียงเพลงก็ได้ค่ะทุกคนเนาะลองร้องเพลงลองแบบเปล่งเสียงร้องเพลงที่เราชอบเนาะออกมาเพราะตอนนี้ คือ มันนุชจะบอกว่ามันมีความสุขมากๆเลยนะการที่เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่ ในบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยเราไม่เคยทำอ่ะเราไม่เคยทำแต่ว่าเราได้มาทำในตอนโตเพื่อที่จะแบบ ในการค้นหาศักยภาพของเราการเปิดข้างในของเราออกมา นุชทำหมดเลยนะทุกคนจากคนที่ ไม่ร้องเพลงตอนนี้มีความสุขกับการร้องเพลง <laughs> เมื่อก่อนจะฟังอย่างเดียวไงทุกคนแต่ตอนนี้มีความสุขกับการร้องเพลงอ่ะเรียนรู้ในเรื่องของการร้องเพลงว่า เสียงเพลงอ่ะช่วยเยียวยาจิตใจขนาดไหนมันช่วยยกระดับคลื่นความถี่ของเรายังไงอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่ทำแล้วมีความสุขและ สำคัญนะไม่เดือดร้อนใครทำเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะมันจะทำให้เราได้กลับมาเชื่อมโยงกับภายในหรือทุกคนก็จะเห็นเฮ้ยบางทีนุชชอบไปอยู่กับธรรมชาติเพราะว่าเราทุกคนน่ะก็คือหนึ่งเดียวกันก็คือความเป็นธรรมชาตินั่นแหละคลื่นพลังงาน เนาะเพราะฉะนั้นน่ะการที่เราไปเชื่อมโยงไปอยู่กับธรรมชาติสิ่งนี้ก็เช่นกันค่ะที่มันจะทำให้เรารู้สึกเบาสบายสบายใจและมีความสุข เพราะธรรมชาติเขาก็คือความรักเข้ามาเพื่อ ส่งมอบความรักเนาะในการเยียวยาให้กับพวกเราเนาะเพราะเราคือเกิดมาเพื่อเอื้อกันช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมทุกคน มันมีหลายอย่างมากๆค่ะที่มันจะช่วย เข้ามาเติมเต็ม เข้ามาเปิดศักยภาพให้เราอะค่ะแต่ด้วยอะไรด้วยการใช้ชีวิตของเราอะค่ะที่เราหลงออกไปข้างนอกหลงไปติดกันในเรื่องของ การทำมาหากินเนาะซึ่งสิ่งนี้มันใช่ทำในส่วนนั้นก็คือทำแต่เราก็ต้องไม่ลืมที่จะกลับเข้ามาทำงานภายในของเราควบคู่ไปด้วยนะคะเพราะอะไร พอเรากลับมาทำงานภายในของเราเข้าใจตัวเองรักตัวเองอะ การใช้ชีวิตของเราในทุกวันน่ะคือมันจะเป็นไปด้วยความสุขแล้วมันก็มีพลังในการใช้ชีวิต และมากไปกว่าสิ่งนั้นก็คือเมื่อเรามีพลังชีวิตที่ดีอะค่ะพลังชีวิตที่เรามีเราสามารถที่จะส่งออกให้กับผู้คนให้กับโลกใบนี้ได้ด้วยเนาะ เพราะโลกใบนี้ก็ขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพลังงานลบๆที่ผู้คนเกิดจากความทุกข์ความเครียดเยอะมากแล้วมันก็สั่งสมอยู่ใต้โลกใบนี้เนาะ มันก็พร้อมที่จะ ระเบิดต้องบอกเลยพร้อมที่จะระเบิดออกมาเนาะเป็น ภัยพิบัติต่างๆที่เราได้เห็นกันเนาะ เพราะฉะนั้นพวกเราจึง ต้อง กลับเข้ามา ที่จะ สร้างการตื่นรู้ให้กับตัวเองได้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็มาช่วยกันยกระดับจิตวิญญาณภายในตัวเองแล้วก็ พลังงานรอบข้างเนาะเมื่อเปลี่ยนหนึ่งคนทุกคนเมื่อเปลี่ยนถูกหนึ่งคนน่ะ ก็ยังสามารถที่จะส่งต่อเป็นเทียนออกไปแบบ นับไม่ถ้วนน่ะทุกคน แบบที่นุชมาทำวันนี้ทุกคนนุชไม่ได้มีอะไรที่เยอะแยะมากมายนุชแค่นำประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมาแล้วมาแบ่งปันมาเป็นแรงใจให้กับทุกคนเท่านี้เองค่ะทุกคนนะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ